สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง New Car Review ช่องที่รวมทุกเรื่องราวเกี่ยวกับรถยนต์รุ่นใหม่ รีวิวจริงข้อมูลแน่น และประสบการณ์การใช้งานที่คุณไม่ควรพลาด วันนี้เราจะพาทุกคนมาทำความรู้จักกับ Honda CR-V ปี 2027 รถยนต์ SUV ยอดนิยมที่กลับมาอีกครั้งพร้อมการอัปเกรดครั้งใหญ่ทั้งด้านดีไซน์ เทคโนโลยี และสมรรถนะเพื่อให้ตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ของคนยุคใหม่มากยิ่งขึ้น Honda CR-V 2027 มาพร้อมรูปลักษณ์ภายนอกที่ดูหรูหรา สปอร์ตและทันสมัยมากขึ้นดีไซน์ด้านหน้าโดดเด่นด้วยกระจังหน้าแบบใหม่ ไฟหน้า LED ดีไซน์เฉียบคมพร้อมไฟ Daytime Running Light ที่ช่วยเพิ่มความปลอดภัยและความสวยงาม ด้านข้างตัวรถมีเส้นสายที่ดูแข็งแรง ล้ออัลลอยดีไซน์ใหม่ขนาดใหญ่ช่วยเสริมภาพลักษณ์ความพรีเมียม ส่วนด้านท้ายออกแบบใหม่ให้ดูโฉบเฉี่ยว ไฟท้าย LED แบบเต็มรูปแบบทำให้รถดูทันสมัยและโดดเด่นบนท้องถนน ภายในห้องโดยสารของ Honda CR-V 2027 ได้รับการปรับปรุงให้มีความกว้างขวาง สะดวกสบายและหรูหรามากขึ้นวัสดุที่ใช้ภายในเป็นแบบคุณภาพสูง เบาะนั่งออกแบบตามหลักสรีรศาสตร์ รองรับสรีระได้ดีเหมาะสำหรับการเดินทางระยะไกลแผงคอนโซลหน้าดีไซน์ใหม่ดูทันสมัย หน้าจอสัมผัสขนาดใหญ่สำหรับระบบ Infotainment รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายระบบเครื่องเสียงคุณภาพสูงให้เสียงคมชัดรอบทิศทาง ในส่วนของระบบเครื่องยนต์ Honda CR-V 2027 มีให้เลือกทั้งแบบเครื่องยนต์เบนซิน เทอร์โบและระบบไฮบริดที่เน้นความประหยัดน้ำมันและเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม เครื่องยนต์ให้พละกำลังที่ดีตอบสนองรวดเร็วขับขี่สนุกในทุกสภาพถนนระบบเกียร์อัตโนมัติแบบใหม่ช่วยให้การเปลี่ยนเกียร์นุ่มนวลและประหยัดพลังงานมากขึ้น นอกจากนี้ยังมีระบบขับเคลื่อนให้เลือกทั้งแบบขับเคลื่อนล้อหน้าและขับเคลื่อน4ล้อ เพื่อรองรับการใช้งานที่หลากหลาย ด้านสมรรถนะการขับขี่ Honda CR-V 2027 ถูกปรับจูนช่วงล่างใหม่ให้มีความนุ่มนวลแต่ยังคงความมั่นคงในการเข้าโค้ง พวงมาลัยไฟฟ้าให้การควบคุมที่แม่นยำ ช่วยให้ผู้ขับขี่รู้สึกมั่นใจในทุกการเดินทาง ไม่ว่าจะเป็นการขับในเมืองทางไกล หรือเส้นทางขรุขระระบบกันสะเทือนช่วยซับแรงสะเทือนได้ดี ลดความเหนื่อยล้าในการขับขี่ระยะยาว ในด้านความปลอดภัย Honda CR-V 2027 มาพร้อมเทคโนโลยี Honda Sensing รุ่นล่าสุดที่รวมระบบช่วยขับขี่อัจฉริยะไว้ครบถ้วน เช่นระบบเบรกอัตโนมัติ ระบบเตือนการชนด้านหน้า ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลน ระบบเตือนจุดอับสายตากล้องรอบคัน 360 องศา และเซ็นเซอร์รอบคันช่วยเพิ่มความมั่นใจและลดความเสี่ยงในการเกิดอุบัติเหตุ นอกจากนี้ Honda CR-V 2027 ยังให้ความสำคัญกับความสะดวกสบายของผู้ใช้งาน ด้วยฟีเจอร์อำนวยความสะดวกมากมาย เช่นระบบปรับอากาศอัตโนมัติแยกโซนระบบชาร์จโทรศัพท์แบบไร้สายช่องเชื่อมต่อ USB หลายตำแหน่งระบบเปิดปิดประตูท้ายไฟฟ้าแบบแฮนด์ฟรี เบาะปรับไฟฟ้าพร้อมระบบจดจำตำแหน่ง และหลังคาซันรูฟพาโนรามาที่ช่วยเพิ่มความโปร่งโล่งภายในห้องโดยสาร ในเรื่องของพื้นที่ใช้งาน Honda CR-V 2027 ยังคงจุดเด่นด้านความอเนกประสงค์ พื้นที่เก็บสัมภาระด้านท้ายกว้างขวาง สามารถพับเบาะแถวหลังเพื่อเพิ่มพื้นที่ได้ เหมาะสำหรับครอบครัวนักท่องเที่ยวหรือคนที่ต้องการรถสำหรับใช้งานหลายรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็นเดินทางท่องเที่ยว ทำงานหรือใช้ในชีวิตประจำวัน ด้านการประหยัดน้ำมันรุ่นไฮบริดของ Honda CR-V 2027 ถือว่าโดดเด่นมากให้ความคุ้มค่าในระยะยาวลดค่าใช้จ่ายด้านเชื้อเพลิง และยังช่วยลดการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ เหมาะสำหรับคนที่ใส่ใจสิ่งแวดล้อม และต้องการรถที่ตอบโจทย์อนาคต โดยรวมแล้ว Honda CR-V 2027 เป็นรถ SUV ที่ครบเครื่องทางด้านดีไซน์สมรรถนะเทคโนโลยี ความปลอดภัยและความสะดวกสบายเหมาะสำหรับผู้ที่กำลังมองหารถยนต์อเนกประสงค์คุณภาพสูง ใช้งานได้ทั้งในเมืองและนอกเมือง ตอบโจทย์ทั้งครอบครัวและคนรุ่นใหม่ได้อย่างลงตัว ถ้าคุณชอบรีวิวแบบนี้และอยากติดตามข้อมูลรถยนต์รุ่นใหม่ก่อนใคร อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง New Car Review เพื่อไม่พลาดคลิปดีๆแบบนี้ในอนาคตขอบคุณทุกคนที่รับชมแล้วพบ